I've been thinking
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ วันนี้ก็จะนำเสนอที่ดินเปล่านะคะ จะเหลืออยู่แค่สองแปลงสุดท้ายนะคะ แปลงละ หนึ่งร้อย ตารางวา อีกแปลงหนึ่งน่าจะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตารางวานะคะ บริเวณที่ดินก็จะเป็นทุ่งนาแบบนี้ค่ะ จะเป็นนาข้าว รอบล้อมด้วยหมู่บ้าน ห่างจากตัวโรงพยาบาลมหาราชเพียงแค่ เจ็ด กิโลเมตรนะคะ ทางเข้าออกเป็นสาธารณะชัดเจน เดี๋ยวเราจะตัดถนนด้านข้างทำถนนเพิ่มเติมให้ยกเป็นสาธารณะให้เช่นกันนะคะ แปลงนี้เราเอ่อขายเฉพาะที่ดินเปล่านะคะ ส่วนเรื่องน้ำไฟก็คือเบื้องต้นได้คุยกับผู้นำหมู่บ้านแล้วว่าเอ่อให้รองงบประมาณในการขยายเขตเข้ามาเนาะ ถ้ามีเอ่อลูกค้าที่ซื้อแล้วจะสร้างบ้าน อันนี้เรารังวัดลงหมุดให้ชัดเจนแล้วนะคะ มีทั้งสดแล้วก็ผ่อนนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ โล่งเย็นแล้วก็ใกล้กรุงเทพด้วยค่ะ หนึ่งร้อย ตารางวาเราขายอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น บาทถ้วนนะคะ รวมค่าโอนค่าภาษีอะไรให้เรียบร้อยค่ะ